หรือว่าไง
คนละตัวเลยไอ้เชี่ยเท
เออ
การประมวลผลนะมันเป็นไง
โกเลม
การประมวลการประมวลผลก็ SSD ดิ
อืม
มันจะเป็นยังไงอะพี่ผมไม่เข้าใจ
โอ้
โอ้โฮเหี้ย
เออ
กูเล่นละ
แบ็กโรดเลยเงี้ย
เจอกูแล้วกันนะเตย
อืม
เอนฟอร์สเหมือนเดิม
อะมันจะเป็นยังไงนะพี่ชายพี่เบ๋า
มันจะเป็น
<coughs>
เขาเรียกว่าไงวะมันเป็นแผ่นน่ะ
ครับ
แผ่นกูจะหารูปยังไงวะ
มันเป็นแผ่นจานกับจานแผ่นกับอันนั้นจานแผ่น
เออ กับชิปกับไอชิปตัวยาวๆอ่ะ
กับกับชิปยาวๆมันที่
ถูอะ
เออ
ครับ M.2 แต่มันเป็น500เมกไงแต่ว่าผมแตกไฟล์เป็นไดรฟ์เรื่องของเรื่องก็คือว่าตอนเนี้ยผมโหลดแล้วมันรู้สึกมันช้าแปลกๆปกติ M.2 มันจะไวกว่านี้ไง ไม่มีผลใช่ไหมพี่
อันนี้ตอนโหลดใช่ไหมตอนโหลดเกี่ยวกับเน็ตอย่างเดียวเลย
<coughs> ใช่ตอนอ๋อเหรอแล้วก็ถ้าสมมุติว่าตอนประมวลผลนะพี่
ขึ้นอยู่กับเน็ต
ประมวลผลใน SSD
ตอนเล่นอะ
ตอนเล่นประมวลผลน่ะอยู่กับ SSD หมดเลย
แต่ว่าถึงเราจะโหลดไปในไฟล์ของ 1T แต่ว่ามันก็เป็นประมวลผลของ SSD ใช่ไหมครับ
คือต้องมึงต้องเข้าใจก่อนว่าคือไอตัว M.2 ของมึงอ่ะมันไม่ได้เป็นตัวประมวลผลแบบ100%นะมึง get ไหม
ครับ
เออคือไอ M.2 ถามว่ามันเร็วไหมมันก็เร็วแหละแต่ว่ามันสู้ SSD ไม่ได้จริงเว้ยตอนเนี้ย
อืม
คือ M.2 มันอาจจะเหมาะกับการที่อย่างอื่นมากกว่ามันจะมีสเปคคอมมึงเห็นป่ะที่แบบว่าสเปคคอมที่เอาไว้ตัดงานกับสเปคคอมที่เอาไว้เล่นเกมอ่ะคือไอ้
ครับ
อืม
สองอันเนี้ยมันค่อนข้างลิงก์กันอย่างหนึ่งก็คือเอาง่ายๆนะ
ช็อตอะไร
กูพูดว่าสเปคคอมที่เอาไว้เล่นเกมอ่ะมันทำได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้อะ
ใช่
ครับผม
ออลาวสั
เออส่วนใหญ่นะแต่มันจะมีจุดที่แบบว่าเอาไว้ตอนแบบ render งานนู่นนี่นั่นหรือว่าอะไรสักอย่างอ่ะเออไอ้พวกเนี้ยคือมันจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวอื่นที่มันแบบอัปเกรดขึ้นมาจาก
อือ
ไอ้ตัวของ
เอ็นฟอร์
ไอ้ของสเปคเล่นเกมอย่างเช่นพวกคอ CPU นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้แหละ
อ๋อ
ใช่แต่ว่าถ้าแบบว่าประมวลผลดีที่สุดอะคือ
โอเคครับ
SSD
อืม
ใช่
ก็คือตอนนี้ผมใช้ดีก็ถือว่าโอเค แต่ว่า
มันก็โอเคนะถ้าแบบว่าไม่ได้แบบกะแบบ
<coughs>
อ่ะมันใช้เวลากี่นาทีในการแบบในการประมวลผลนะ ถึงนาทีไหม
ไม่รู้เหมือนกันพี่ <chuckles> เพราะว่าล่าสุดที่ผมเล่นเกมใช่ไหมผมใช้ไอ้ผมโหลดไว้แหละแล้วก็ผมลองเปรียบเทียบอะ <coughs> อย่างตอนแรก Valo ผมเนาะ Valo ผมมันอยู่ไดรฟ์ E อย่างงี้เนาะแต่ตอนแรกอะไอ้ไดรฟ์
อ่า
E มันเป็น M.2 ปกติแหละมันเป็น SSD แต่ว่าเล่นแม่งโคตรลื่นเลยปัจจุบันมันก็เล่นลื่นแล้วแต่ว่าตอนแรกอะผมลองย้ายไฟล์ไป ไฟล์ที่มันเป็น 1T อะแม่งช้าเลยผมก็เลยงงแบบอ้าว เหี้ยทำไมมันช้าวะเนาะ หลอนเลยพี่ <coughs> อยู่ดีๆมันก็กระตุกเหมือนเกมกระตุกอะแบบแปลกๆเลย
คือ แล้วก็อันนี้มันอีกเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีไดซีกับไดดีใช่ไหมปกติอ่ะ
<coughs> ครับ
เออก็คือ ไอตัวไดซีกับไดดีอะตัวที่ประมวลผลเร็วที่สุดอะคือไดซีนะมึงรู้ไหม
นั่นเหรอ
ครับผม
แต่ว่าไอ้ย้ายไปไว้ในไดดีแทน
Friends just get
แต่ถ้าแบบว่าถ้าสมมติแบบสร้างมาเป็นแบบไดซีไดเอฟไดนู่นไดนี่อะไรขึ้นมาคือถามว่าประมวลผลเท่าเดิมไหมเท่าเดิมแต่ความเขาเรียกว่าอะไรนะความละเอียดอะความละเอียดของการแบบการทำงานของ AD จะลดลงกูไปเล่นวาโลนะ
ชอบบอกพี่
ไปละสักหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยเล่นแล้วดิพี่ แบกก็ดิพี่
เออ
ไอ้หลักใช่ไหม
ไอดีหลัก
โอเคพี่แรงอะไรฟองดูแพทอะ
แดนหนึ่ง
โอ้ ไวที่บ้าเลยพี่ชายโอ้โห ยังอยู่
กู
แพทหนึ่งอยู่เลยอะ
กูรีจากแดนสามมาไดสามมั้ง นี่แดนหนึ่งก็เลยว่าเออเดี๋ยวซีซั่นนี้ปั่นให้มันถึงอิมสักที
ผมดีจากไดสองเหมือนกัน
เดี๋ยวมาแบบ
อืม โอเคครับ
เดี๋ยวเอาไอดีซัมเมอร์มาเล่นด้วย
นี่แล้วพี่กูขึ้นแอสเซนเดนไปแล้วไอ้เหี้ย
ตลอดอะ บอกตังหา
แล้วบอร์ดกูแพ้อะไรเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
เหี้ยแบ็คโรดมัน
พอมันพอไม่ใช่เทรดแท็กเกอร์
เหี้ยเลยเนี่ย
We do not die this day!
ดีดูเจ็ด
ไอ้เหี้ยทรงเดิมเป๊ะๆเลยเอิร์ธไอ้สัตว์แค่เปลี่ยนจากมันนั้นเป็นมีสัญลักษณ์เนี่ยนะ
เออ
เหี้ยเอ้ย
อย่างนั้นมึงก็
เหมือนเดิมเป๊ะเลยไอ้เหี้ย
อย่างนั้นมึงก็เล่นง่ายกว่ามึงเล่นวิชั่น6ไง เดี๋ยวกูตั้งบอร์ด
ก็คือนั้นก็ต้องกูก็ต้องวิชั่นอยู่ดิ
กูคงเล่นเซนแหละ เซน6
ซีรีส์หกอยู่ดิ
ทำเซน4ได้เนี่ยวะเติม โนนู่ ไม่ได้ อะไรเนี่ย อยากได้อ่ะ น้ำตาปะ โอ้โหไม่น่าได้โอ้โหยตะหลิว เกมพังอ่ะ
เหี้ยกูออกรอบสามอ่ะไอ้สัตว์
กูบอกเลยเกมพังอ่ะตะหลิว้อ่ะ
เฮ ย ไม่เรียบร้อย
น้ำตาไปละตะหลิวเหลืออะไรวะ
เอาแล้วเออก่อนกูไปไหน
ไม่รู้
โอ้ย
อนุก็ได้ เซนสี่วิชั่น วิชั่นได้ปะวิชั่น
This world is all I have.
โอ้โหมึงได้คอกิเวล5ดวงส่งเกินพี่2-5มีคอกิอ่ะไอเตอร์มึงคิดยังไงวะ
<laughs>
2-5คอกิเอ็กซ์เปอร์เท่าไหร่อ่ะ ที่หนึ่งอ่ะ
เหี้ย
เอ็กเปอร์ 4อ่ะ
ดวงดีชิบหาย
นั่นเลย
ที่หนึ่งอ่ะถ้ามันเออกอดสองดาวนี่โคตรหยาบไปนั้นอะ
ที่หนึ่งไม่ได้เล่นรีโลที่หนึ่งกูว่าเล่นเอ็กเปอร์7กูว่าเล่นเอ็กเปอร์7
เล่นยากเลย
ไม่ยากของ
มันต้องหาอีกตัวหนึ่งดีไหมเหรอ
ไม่ถ้าตาหน้ามันถ้าอักเบนหน้ามันหยิบได้ตาเอ็กเปอร์อ่ะ ก็ไม่ยาก
<coughs> ก็นั่นแหละ
แป๊บเดียว
ถ้ามันได้อะ
ถือว่าง่ายกว่าด้วยซ้ำมาเจอใครแล้ว ฮะ มึงเวล5มึงมีพิษมึงมีวิโอเคก็เก่งเยอะ ยอม
เฮียอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์กูเจอเฮียเลยเนี่ย
เฮียห้องนี้เก่งกันจัดเลยไอ้เฮีย เฮ้ยยอม
โอ้โห
ห้องนี้มันเก่งจริงไอ้เฮียแบบเก่งอ่ะ เล่นเก่งอ่ะ
เก่งคุยดวงส่วนคุยไอ้สัตว์ดวงสตีนหมาสัสๆเลย
เล่นเก่งกัน
เฮีย แม่งแรงอย่างน้อยพอมึงโอ้
ไม่รู้ น้ำตา
เอ้ยสวยอย่างเงี้ย
ไม่มาวะ
นี่กูกำลังจะบ่นเลยว่าแคสซิโอเปียมา
โอ้โห ลึกสุดว่ะ ไอ้ล่ะแต่
เนี่ยแล้วมึงก็เล่นเหมือนกูไอ้สันตีน
มึงเล่นแบ็คโลได้กูเล่นไม่เหมือน
โรดพ่อมึงเล่นโรดพ่อมึงแย่งกันเล่นนี่
ไม่เหมือนไม่ชน ว่า อึดอยู่นะ
อยู่แต่มันไม่แรงอะดิ
มันต้อง3 ดาวอ่ะค่อยรอก็ได้ กูไม่รีบเท่าไหร่ บอดกูเปาะ มึงชนะกูไปเลย กูจะแพ้ หยุดแก็บแปด
โอ้โหไม่มีตาเท่านั้นเลย
หยุดแก็บแปดก่อน
เงินหาย เหรอวะแต่หลังจากไปห้ารอบ ผู้เล่นจะได้รับเงินส่วนนั้นกลับคืนและเพิ่มเติมมาดิสัตว์
อ๋อ 70 บาท
มาดิ กูพร้อมเสี่ยง เพราะว่าตอนนี้กู reroll ไม่ได้ <coughs> รอกูรวยเลยดีกว่าแล้วค่อยไป reroll หาระบ้อง
เย้น่าเกลียดจัด
We do not die this day!
จับ
กูแพ้เดือนที่หนึ่ง
ได้เหรอ กูเจอ
เฮียเจอที่หนึ่งเฉย ถ้าคุยทุกอย่าง
ที่สี่ ฮะ ไอเชี่ยนี่ก็มีไอเชี่ยนี่ก็มีอีลิท เวล6อะนะ
ใช่เหรอ
เออซูมี่อะไอคนที่สามอะ
เชี่ยไม่ได้เรียนแล้ววะกูยังไม่ได้เลย ไอ้เหี้ย
40 บาทไป
แม่งตัวกูแล้วแม่งไม่พอมีไอเดียได้วยไอ้สัตว์ น่าส้นตีน
พอ อยากได้ของแทงอะ ได้เลย
นี่ไงกูเจอแล้วไอ้เหี้ยแล้วแม่งได้อ๋อมันได้สเปลแบ็กโรดด้วยไอ้เหี้ย
เข้าทางทุกอย่าง
<coughs> คุยไอ้สัตว์ เหี้ยมันได้แบ็กโรดเออแล้วกูแพ้มันเออ
กูน่าจะแพ้ ได้อยู่ได้อยู่ เจ็บเบาเจ็บเบา เฮ้ยชนะอยู่อ่ะ ไม่ได้อยู่ก็ได้อยู่ ตะหลิวอ่ะ มีก็เฮียละถ้าบีก็เกมพังอ่ะ
โอ้ยสัตว์ คิดหนักเลยไอ้เหี้ย
น่าจะของแท้งแหละกูต้องของกูก็ของต้องของแท้งละ
แล้วขอได้ปะ
เอาแหละ เอาไปเลยเอาไปเลย
ฮะกูถามจริง
เอาแหละ ก็กูหยิบของแท้งไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่นเวทแล้วนะกูสโลโล ก็น่าจะขึ้นสี่ได้อยู่มั้ง ห้อง
<coughs> รออยู่5ลาวกูจะอัพเวลรวดเดียวแม่งทะลุไปเวล8แล้วกูก็จะรีโหลดเวล8
เอาเลยโอเค
This is for everyone I've lost.
คิดว่ามันเจอไอ้ลีนะกูเจอไอ้เลี้ยงไว้ไอ้สัตว์
กูสองดาวละ
ข่วยเหี้ยกูที่
This world is all I have.
ไม่ใช่กูต้องลงเซนด้วยวะลงผิดวะ
<coughs> โอ้ย
Looking for me?
กูไม่ได้ตาแบ็คโรดอ่ะกูไม่สามารถเล่นแบ็คโรดเจ็บได้ตอนนี้กูเศร้า
มันโกโกโกว่าหรือมันโกโกโกพิษอ่ะ แต่บอร์ดกูโอเคบอร์ดกูแข็งละ ตัวหมดตัวไม่แข็งก็สมควรโดนด่าอยู่แล้ว ไม่ใช่
<coughs>
เรเนต้าสามดาวสวยๆไปครับผม เร็วสามดาว
For everyone I've lost.
เฮียอะไรวะเนี่ยไอ้เฮีย คุยอะไรอ่ะเอิร์ธไอ้เฮีย
สเตลิ่งไนท์สเตลิ่งไนท์ไง
แม่มึงอ่ะ
ของเขาดีจริง
อือหือ
นั่นตรับ เจอที่หนึ่งอะน่าจะแพ้ เดี๋ยว
เจอที่หนึ่งเฮียอะไรกูเลยเจอที่หนึ่งไอ้เฮีย
เฮ้ยกูเจอที่สาม
กูเพิ่งแพ้แล้วกูเจอที่หนึ่งเนี้ยคือเฮียอะไรวะ คุยไอ้สัตว์
ที่สาม <laughs> กูเนี่ย มาสามดาว มาเห่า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 อินเดากินเดา
โอ้โห
โคตรแรงไอ้เหี้ยมาตายซะ
Someone break this idiot off.
แพ้ for two
โอ้
Little Buddy Moon Knight แชมเปี้ยนหนึ่งทอง มันเหลือตัวเดียววะที่เป็นตัวนี้หนึ่งทอง ชิวบาสนี่ดีกว่าชิวบาส
We do not die this day!
ขาด
They will be
เอ้ยเต้ยจะ3 บาททุกบอร์ดแล้วเว้ย
อืม อืม
damage แน่นๆอ่ะเจอมึงเลยเหรอ ผมขอโทษครับ อุ้ยแมงมุมเฮียตา vision หยิบ vision เหรอ
กูหาเฮอร์เมอร์ไม่เจอเพื่อนถ้ากูหาเฮอร์เมอร์ไม่เจอก่อนอันนี้นี่กูหยาบนะเว้ยมึงรู้ปะ
รู้เพราะว่ามึงไม่สามารถ anomaly ได้
อืม
มึงเล่น anomaly เหรอ แต่ม้ากูก็แรงอยู่นะ <laughs> อึดอยู่นะ
กูใส่ของผิดตอนนี้
บ๊ายบายเต้ยเต้ย
ฮือ
ไปหมดละ
<coughs>
เจอใครวะเจอที่สอง คือสไป
เดี๋ยวกูต้องย้ายของจากอันนี้ไปให้ไอริเลีย อ่ามึงโดนเฮอร์เมอร์กูแค่นั้นแหละไอ้สัตว์ ได้เวลากูแล้วไรเฮีย
ต้องขึ้น ต้องขึ้น10
แล้วได้เจสมากกว่า
หยิบอะไรก็ได้
แต่กูไม่ไปขี้เกียจ
ไม่ใช่ลัมเบิลมันไม่ได้วะ เกาะเลือดหิวมันดูแล้วกัน
จริงหยิบเจสดีกว่า
ข้างล่างจะแพ้นะ
คือมันไม่มีอันนี้เลย <coughs> มันไม่ได้เป็น
เจอที่หนึ่งแล้ว มันแบ็คโรส7แล้วนี่หว่ามัน7ได้นี่หว่ามันเหลือแค่ เรือบองอะ บวกเท่าไหร่วะ38เลยละ น่าจริงด้วยเจอเอ็กซ์เพรส
ได้หนึ่งว่ะ ได้หนึ่งว่ะเพื่อน แล้วมึงดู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 เฮเวอร์กูไอ้เหี้ยมึงดูเฮเวอร์กูมึงดูเฮเวอร์กูไอ้เหี้ยมึงดูเฮเวอร์กูไอ้เหี้ย กูจีกูจีแง
ทำไมได้เธออายนะ
ยาฮูตะปบแด่ไปดีที่หนึ่งคุยอะไรสัสโดนกูหมดอ่ะ ในเวลาเอาคืนในสัตว์
เหมือนมึงตลกกับกูอะ
Next time, try to leave a dent.
อยากได้เฮอร์เมอร์เวล3วะ ขอแค่เวล2พอก็ได้นะ
Something need killing?
We do not die this day! We do not die this day!
ขาดตัวเดียวเนี่ย
There is no retreat!
แล้วกูจีแล้วกูจียาวๆแล้วกูจียาวๆแค่นั้นแหละเออ เอ้ยกูเออ
ตายปะ
ที่กูโดนกูโดนอะไรเนี่ยกูโดนมูโดเวลหนึ่งอะนะ
มันแรงนะคุณโด อ่ะ
Remember why we fight!
ครบละ ทองทั้งบอร์ดอ่ะ โอ้โห
ดีนะมันเป็นตัวบาท2 บาทถ้ามันเป็นตัว4 บาทนี่เรียบร้อยละ คุยไม่เล่นเหมือนกูไปเป๊ะเลยเฮีย แต่คอมกูดูดีกว่าเฉยๆ แล้วกูเจอมึงไงหน้าหี
มึงคิดมากกับเพื่อน
It's us or them!
แล้วกูจีแค่นั้นแหละแต่มันจีโคตรเบาจีเราที26อ่ะ เงี้ เงี้เงี้ ดูจีดิมันน่ารักสัตว์เลยเขาบ้าเปล่า
แรงแต่แรงอยู่เนาะ
ดูดิ
แต่เบาแต่แรงอยู่นะทำเล่นไป
แต่หน้ากูหายหมดแล้ว
Here, I.
ยังเหลืออยู่ บอกตัวกูไม่ใช่
หมดแล้วเนี่ย
กูไม่ใช่ตี
โอ้ยถึงชิบหายเลยสัตว์
กูตีเบาๆนิดเดียวนิดเดียว <laughs> ดอกก็ 2,000
เดียวแม่งอะโอ้ยเฮียแคสซิโอเปียกู เอออ่ะเอากูตายตายไปซะไอ้เฮีย เฮ้ยขอสองดาวก่อนดิเฮียแม่งนิดเดียวเอง
ไม่ให้อ่ะ เราจะ top 4สิมันจะปล่อย
ไม่ใช่ เจอเจสอะ
กูเจอ
ก็ทีสามมาถูกแล้ว
ลองโลอ่ะ ไม่รู้จะตายปะนะ นักโลท่าเหมือนกัน
กูแตกไอ้สัตว์แล้วก่อน
เรียบร้อย โอ้ไม่ใช่วันของมึงแล้วเพื่อน not today อ่ะ
โอ้ยเฮียถ้าเบอร์กูสองดาวได้สัตว์
ไม่เป็นไรตัวไฮเมอร์2ดาวก็จะแตกอยากได้อยู่เลย ไม่น่าได้
เศร้าว่ะ
ยังไงก็ไม่น่าได้ไม่ยังไงก็ไม่ถึงกู ไม่หยิบอ่ะ
เศร้าว่ะ
ไอ้เชี่ยปล่อยจริงเหรอ ฮะปล่อยจริงเหรอ เชี่ย
เฮ้ยกูไปเล่นเบอร์วอซีดีกว่าไปเร็ว
ปล่อยแล้ว
เอิร์ธเบอร์วอซีเอิร์ธ
ไม่เล่นแล้วจบได้เลยกูไปกินข้าวแล้ว
เดี๋ยวข้างหน้าคอมเดี๋ยวเพื่อน
ไม่อะเดี๋ยวกูจะทำเสร็จชาตินึง
นี่ทำกับข้าวได้เองด้วย
เป็นเผาไหม้ ไปเดี๋ยวขึ้นเวลลงเวก
ครับ
ให้เมอร์มันเล่น3ตี้นี่หว่ากูก็ไม่แปลกใจมันมึงหาไม่เจอ
อืม
แล้ว2ตี้แล้วแม่ง2ดาวหมดเลย
นั่นแหละ อืมไม่ใช่กูอะ ที่ทั้งที่ไอ้พวกนั้นมันไม่เล่นด้วยซ้ำอะเล่นแต่ว่าไม่ถึงมันด้วยซ้ำ มันไปหามันหมดเลย
มันเล่นอาชิมิต มาด่าชาไปว่า
เฮ้ย
ไม่ได้กูสู้มันไม่ได้เพราะว่า ไม่ได้
อืม
น่าจะได้แค่นี้แหละกูน่าจะติด top 4ได้แต่ ไม่น่าจะได้ดีกว่านี้
เอาน้ำไง
นะ
ใส่ให้หน่อย
ใส่ฟอร์ม เดี๋ยวรอได้ไฮเมอร์มาแล้วเปลี่ยน ไฮเมอร์กี่ตัว ม่วงหมด เดี๋ยวใส่ผิด โอ้ยใส่ผิด
We will resist.
เจอเลยวะ
Get up! Boom, baby!
ตัวนึง มันก็แรงอ่ะแค่เยอะก็ตัดเลือดเยอะ แล้วโดนวอลวิกวะโดนเอ็กเปิด7ไม่มี ไม่ไหวว่ะแพ้เอ็กเปิด7เข้ามาแล้ว
Eureka!
อ้าวชนะเฉยงงเลย เปลี่ยน position ทีเดียวเกมพลิก อยู่เหรอ ฟอสไม่ได้เปิดเลยนะ เอาเดี๋ยวดิเอาเปิดไปดิเอาเลยเอาเลยเชิญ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  ไอ้เหี้ยไม่หยิบด้วย
โอ้ยมี Hunter ด้วยเหรอ นี่เรฟเฟอเรเวอร์ชันบุคคลที่สามเออ
อืม ได้แบบไม่ได้บอทไม่ ไม่ค่อยมี ขี้เกียจเล่นแล้วเปลืองเวลา